อ่าบัมเบิลบี เห็นไหม หรือว่ามันพอได้เลยวะ <laughs> อ่าเป็นบัมเบิลบีแล้ว เก็บเลยครับ อันนี้คือทางไป อ่ะช่างมัน ไปเลยก็ได้
Why don't the Insecticons attack us?
เฮ้ยจะ
Not that I'm complaining.
เฮ้ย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 
They don't seem to notice us.
เฮ้ยจุ๊บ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  หลบเฮ้ยเฮ้ย
There's something different about these Insecticons.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม อาเช็ดเอาใหม่เอาใหม่ใหม่หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยเออ บัมเบิลบีกูบัมเบิลบีนะเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม อืมอืมเมื่อกี้มันติดลมเมื่อกี้มันติดลมเมื่อกี้มันติดลมเฮ้ย เออ เดี๋ยวเอาใหม่มามามา เฮ้ยโชริวเคนเออ มันติดลมอ่ะมันติดลมอ่ะ เฮ้ยจะหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมเออ เฮ้ยจะสปูเกตอัปปูเกนแบบ มา เฮ้ยเจ้าจะหลบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยเออ เฮ้ยจ่อจ่อจ่อเฮ้ย เออ อืมเอาไปอีกทีหนึ่ง อืมอืมอืมพุ่งชน อีกสักรอบ เออ มึงจะเอายังไงกันกูฮะ อืมอีกสักทีหนึ่งไหม อืมอืมอืมเอาไปอีกหนึ่งดอก เออ เฮ้ยโชริวเคน วู้ ว้าว อืมตาย ขอเก็บเลยก่อน เก็บเลยครับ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  ครับ เฮ้ยอืม เออ เฮ้ยจะหลบเฮ้ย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  โอเคพีคอมโบ เออเออเออเฮ้ยโชว์เฮ้ยโชว์ ทู อืมสปูเกตอัปปูเกตอืมอืม เอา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 ที่นี่ก่อนเอาทางใกล้ๆก่อนเอาทาง เฮ้ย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  อ้าวตายแล้วเหรอ ลูกน้องก็ตายไวเกินเฮ้ยสปูเกตอัปปูเกนเฮ้ยเออเฮ้ย โชว์เอาแน่ไม่หลบเฮ้ยฟบฟบหลบเฮ้ยซอเฮ้ยโทเฮ้ยจอดเออเฮ้ยอืมเฮ้ยฮอฮอซอทูว้าว อ่ะเช็ด ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืมล่วงเอครับ เฮ้ย เหนื่อย <laughs> ไม่มีเหรอ โอเค ไม่มีก็ได้ แวบ เออ อะไรครับ อ่ะเช็ด เออ โอ้ โอ้สองตัวเหรอ สแครปเปอร์กับฮุก ไอสองตัวที่มันแยกมาจาก DEVASTATOR เออเออเออเฮ้ยโอ้ อืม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  เดี๋ยว กูขอเทียตัว กูขอเทียตัวกูขอเทียตัว อืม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  ลุมกูไม่ว่านะแต่มึงช่วยมาทีละตัวนะ ทีละตัวนะ ขอทีละตัวนะ อืม อืม โอ้ โอ้โอ้โอ้ บึ้ม เฮ้ยจะ เฮ้ย โอ้ จอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอืมอืม อืม อืม อืมอืมมันไม่ใช้ดาบเออเออ อ่ะเช็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่อเฮ้ยต่อ เฮ้ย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 หลบเฮ้ยจ่อจ่อ อืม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 อีกสักรอบ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกว่าขอเทียตัวไงขอเทียตัว มึงเก็ตคำว่าขอเทียตัวไหมฮะ โอ้ เหมือนจะไม่เก็ตกัน เหมือนพวกมึงจะไม่เก็ตกันนะอืม อืม อ๋อ อ๋อ โอ้ กูขอทีละตัวกูขอทีละตัวอ๋อ กูขอทีละตัวนะขอทีละตัวนะขอทีละตัวนะ อ๋อ โอ้ ไอ้เหี้ยมันลุมกูอ่ะ มันลุมกูอ่ะ อืม อืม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  อืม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  โอ้ อ๋อ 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 ตีบอสเกมนี้เกมนี้มันยากจริง ยากจริงทุกคนยากมากๆ โอ้จะหลบ เฮ้ยอืม อืม อืม เฮ้ยจะ เฮ้ย อืม อืม เอาไม่โดนไม่เอ้ย เฮ้ยจะเอาเอาไม่ใช่ว่าหลบ ไอ้ชิ้นนี้ก็ทายเยอะเหลือเกินฮะฮะฮะ หืม หืม ท่ามีเยอะเนาะ เฮ้ย อืม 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 อืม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 เออโอ้โอ้โอ้โดนอะไรเฮ้ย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 โดนอะไรเฮ้ย เฮ้ยโดนอะไรวะเฮ้ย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 เออ อย่าได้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  กูขอนิดนึง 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 เฮ้ยจะอุ้ยเกือบ เกือบเกือบเกือบโดน อืมหืมอืม อืมหืมอืม หืมสปูเกนสปูเกนอืมอืมหืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม เฮ้ยจะ เฮ้ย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  อืมเออเฮ้ยเออ โชว์เรียวเคนไม่โดน อืมอืม กูขอสักตัวก่อนแล้วกันนะ กูขอสักตัว ขอสักตัวขอสักตัว อืมอืม อืมหืมขว้างระเบิดไปแล้ว ปึ้ม เฮ้ยจะ เฮ้ย เฮ้ยจะป่าเฮ้ยจะจะเฮ้ยจะเฮ้ยเจ้าเฮ้ยตู้เฮ้ยตู้ เฮ้ยโชลิเคนเฮ้ยเออ อันไหนอันไหนเฮ้ยจะเฮ้ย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 เออเฮ้ยมึงไปไหน มึงไปไหนมึงไปไหนเสร็จไปอ่ะ อ่ะเสร็จเสร็จเฮ้ยจะ หืมหืม หืมเสร็จไปหนึ่งเหลือมึงกับกูละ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  เหลือมึงกับกูละอืมเหลือมึงแค่มึงกับกูแล้วเหลือแค่มึงกับกูแล้ว ขอเก็บเลือดก่อนขอเก็บเลือดก่อนขอเก็บเลือดปูเกนปูเกนอืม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 เพลงเราหรือเพลงเราหรือวัดตู้เต้าวัดทู เต้า อืมเอออืมอืมวัดเต้า นะ เฮ้ยจับหลบเฮ้ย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  เสร็จเอส <laughs> เอาสิเอาสิ
Now, let's deactivate this sub-generator.
เฮ้อ เฮ้อเหนื่อยเจ็บคอ ฮะ ยกอะไร ยกมือตีทำไมก่อน อ่ามันโทรยังไงนะ เอ้ากดผิด อาร์ ที นี่ปะ อ่ะเอาเลือดมานั่นแหละ เซิร์ช จิม อ๋อปิดไอตัวใหญ่นี้ใช่ไหม
First sub-generator shut down.
อ่ะ
The stronger currents should now be weakening.
sub generator อันแรก
The next two sub-generators are now accessible.
ถูกปิดแล้ว เหลืออีกสองอันนะตอน
Shut them down in any sequence.
นี้ อือหือ เยสเค
Nice work.
เยี่ยมมากเหลืออีกตั้งสองอันนะ อ๋อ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืมอืมอืม อะไรไม่รู้กูกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูกูเจออะไรไม่รู้กูกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่สน แล้วกูไม่ อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
You seem to be off point from your destination. Please reconfirm.
อ่าเลี้ยวผิดแยก มันต้องแยกนี้ อ่ะ โอ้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 เยอะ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 มากเยอะมาก ไปละ ว้าว โอ้ โอ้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 เชียอะไรเนี่ยโอ้ เฮ้ยเจ้าฟ้าฟ้าเออ เชียอะไรเนี่ย อ่า เฉียด ข้าขอเปลี่ยนตัว